บทเรียนเรื่องศิลปะในการจูงใจผู้อื่น ให้มีความคิดเห็นคล้อยตามความคิดเห็นของเรา ต้องทำอย่างนุ่มนวล และเป็นไปพร้อมด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มิใช่ทำด้วยความอวดเก่ง และประณามแนวคิดของผู้อื่น ว่าเป็นความคิดที่ผิดหรือชั่วร้ายใช้ไม่ได้ คนเราทุกคน ล้วนมีทิฏฐิมานะด้วยกันคนละมากๆทั้งสิ้น เขาจะดื้อรั้นยิ่งขึ้น ถ้าเราขาดความเห็นอกเห็นใจ และประณามว่า ความคิดเห็นของเขาผิด และเราแสดงความเกรี้ยวกราด พยายามพิสูจน์ให้เห็นความผิดความบกพร่องของเขา เมื่อมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะเอาชนะผู้อื่นได้ ด้วยวิธีขัดแย้งอย่างรุนแรง และดูถูกเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งนี้เพราะคนที่จำใจต้องเชื่อในสิ่งที่เขาไม่เชื่อนั้น ความคิดเห็นของเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ถ้าเราโต้แย้งอย่างรุนแรง พูดให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บใจ และเถียงอย่างไม่ลดลาวาศอก เราอาจจะประสบชัยชนะในบางครั้ง แต่มันเป็นชัยชนะที่ว่างเปล่า ทั้งนี้เพราะด้วยวิธีการอันนี้ เราจะไม่สามารถได้รับไมตรีจิตจากอีกฝ่ายหนึ่งได้เลย ความไม่เข้าใจต่อกัน จะไม่สามารถระงับได้ ด้วยการโต้แย้งที่ขาดความระมุนระไม แต่จะระงับลงด้วยการรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ความสุขุมรอบคอบ ความประนีประนอม ความเห็นอกเห็นใจ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นแง่คิดของอีกฝ่ายหนึ่ง การกระทำและความคิดเห็นของมนุษย์เรา อาจจะผิดได้เสมอ ในการกระทำและการตัดสินใจร้อยครั้ง ถ้าสามารถถูกได้ถึงห้าสิบห้าครั้ง ก็นับว่าดีแล้ว เราเองยังไม่สามารถทำอะไรถูกทั้งหมดได้เลย แล้วทำไม เราจะด่วนตัดสินความคิดเห็นและสติปัญญาของผู้อื่นว่าผิด และไม่เหมาะสมไปเสียหมดเล่า การประณามอย่างรุนแรงว่าผู้อื่นผิดนั้น เป็นการทำลายความภูมิใจของเขา ความเคารพในตนเองของเขา ผลก็คือทำให้ผู้นั้น ต้องการตอบโต้และขัดขืน วิชาจิตวิทยาได้ให้แง่คิดแก่เราไว้ว่า สำหรับมนุษย์นั้นเราจะต้องสอนเขาเหมือนไม่ได้สอน นั่นคือสอนเขาอย่างมีชั้นเชิง สิ่งใด ที่เขาไม่รู้จงสอนแก่เขาเหมือนหนึ่งว่า เขาได้ลืมไป ที่เราต้องทำเช่นนั้นก็เพราะว่าเรารู้หลักความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า มีมนุษย์อยู่ไม่กี่คนในพื้นพิภพนี้ ที่เป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยเหตุผล พวกเราส่วนมากต่างเป็นสัตว์โลกที่ยังมีอคติ คือมีความลำเอียง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลำเอียงเข้าข้างตนเอง พวกเราส่วนมาก ต่างก็ยังอยู่ในอำนาจของความหวาดระแวง ความริษยา และความขี้สงสัย ความกลัว ความต้องการและทิฏฐิมานะ ด้วยเหตุนี้เราจะพบว่าในบางครั้งเราจะเปลี่ยนใจของเราเองอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องมีเรื่องขัดใจ หรือเกิดความสะเทือนใจอันรุนแรงใดๆ แต่ถ้ามีใครมาบอกเราว่าเราผิด เราจะรู้สึกโกรธเคืองในคำบอกเล่านั้น และใจของเราจะเกิดอาการกระด้างกระเดื่องขึ้นมา เราต่างเป็นคนที่ไม่สู้จะเอาใจใส่เสียเลยว่า ความเชื่อถือของเราอยู่ในลักษณะอย่างไรบ้าง แต่ถ้าหากมีใครมาข่มเหงน้ำใจเรา เราจะเกิดความเชื่อในสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้วอย่างแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เราไม่ได้หวงแหนความคิดเห็นของเราเท่าไหร่นักดอก แต่เราหวงแหน ความนับถือตนเอง โดยจะไม่ยอมให้ถูกข่มขู่ต่างหาก ความสุภาพอ่อนโยนและไมตรีจิตจะต้องมีอำนาจมากกว่าความฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด และการใช้กำลังบังคับเสมอ เป็นความจริงที่ว่า ถ้าบุคคลใด มีจิตใจปวดร้าวอยู่ด้วยความขุ่นแค้นและโกรธเคืองเรา เราจะไม่สามารถจูงใจให้เขาคล้อยตามความคิดเห็นของเราได้ แม้จะใช้หลักตรรกศาสตร์ที่มีอยู่ทั้งหมดในโลก บิดามารดาที่ชอบดุด่า นายหรือสามีที่ชอบใช้อำนาจ หรือภรรยาที่ชอบจู้จี้ ควรจะทราบว่า จากการปฏิบัติดังกล่าวนี้ จะไม่อาจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความต้องการที่จะเปลี่ยนใจแต่ตรงกันข้าม ถ้าเรามีวิธีการที่สุภาพอ่อนโยนเป็นกันเอง ยิ่งอ่อนโยนและยิ่งเป็นกันเองมากเท่าใด ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น มนุษย์เรา โดยปกติไม่ชอบให้ใครสอน และไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าตนทำอะไรผิด เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดในการสอนมนุษย์ก็คือสอนโดยมิให้เขารู้ว่าเราสอน และการสอนที่ดีที่สุดนั้นก็คือ การทำตัวอย่างให้ดู บุคคลผู้มีความยุติธรรมแก่ตนเอง ย่อมประสบทางแห่งความสงบใจโดยง่าย เพราะบุคคลประเภทนี้ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นแก่ชีวิต ย่อมหันมาพิจารณาตัวเองก่อนเสมอ แทนที่จะลงโทษใครต่อใคร พยายามวินิจฉัยตนเองด้วยความยุติธรรม แล้วจะมองเห็นความจริงตามความเป็นจริง ไม่หลอกลวงผู้อื่น ไม่หลอกลวงตนเอง เมื่อเป็นดังนี้จิตใจย่อมสงบอยู่เสมอ ไม่มีอะไรมาทำให้บุคคลประเภทนี้เดือดร้อนอยู่นานได้เลย คนเราทุกคน เกิดมาเป็นหนี้สังคม ของกินของใช้เครื่องอำนวยความสะดวกอื่นๆ ซึ่งเราได้รับตั้งแต่แรกเกิดมานั้น ทั้งหมดเป็นของสังคม เราสะดวกสบายอยู่ในท่ามกลางการเสียสละของคนส่วนรวม เพราะฉะนั้น เราต้องทำประโยชน์แก่สังคม เพื่อเป็นเครื่องตอบแทนสังคมบ้าง อย่าคิดแต่เรื่องสะดวกสบายส่วนตัวอย่างเดียว ความกลมเกลียวสามัคคีเป็นความผาสุก เป็นความร่มเย็นอย่างยิ่ง บ้านใดมีความสามัคคี แม้จะลำบากยากจน แต่ก็ยังหาความผาสุกได้มากกว่าบ้านที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่แตกแยกแตกความสามัคคีกัน มองกันอย่างไม่สนิท คอยระแวงซึ่งกันและกัน ความสามัคคีเป็นคุณธรรมที่ประเสริฐสำหรับหมู่คณะ หมู่คณะที่มีความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้น จะทำลายอุปสรรคกีดขวางความก้าวหน้าได้อย่างดี และสามารถบุกบั่นไปสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า ความกลมเกลียวสามัคคีของหมู่คณะเป็นเครื่องรองรับความสำเร็จ และนำความสุขความเจริญมาให้